สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับเข้ามาเยี่ยมชมคอกงัวนะครับคอกงัวของคุณพ่อตองนะครับซึ่งคอกนี้นะครับเป็นเหตุเป็นโรงเรือนมาตรฐานนะครับมีความสูงปลอดโปร่งนะครับแล้วก็ห่างไกลจากชุมชนนะครับบ่แออัดนะครับเดี๋ยวสิมีเนื้อหาจังใดนะครับเราสิไปชมคลิปนำกันไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวบ้างครับ
ผม ประหยัดสุขศรี
ครับตอนนี้อยู่บ้านไหนนอ
บ้านหนองหินหมู่5 ตำบลโนนกลางเฮานี่
บ้านน้องหินหมู่5ตำบล
โนนกลาง
โนนกลางเนาะ
สำโรงเฮานี่ล่ะ
อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลเฮานะครับ เมื่อนี้นะครับผมสิมาคุยกับ ซื้อเหรียญซื้อหยังก่อนเนี่ย
ไม่ต้อง
พ่อใหญ่ต้องนะครับถึงว่ามีแนวคิดจังไหนครับจังไหนหันมาเลี้ยงงัวนอ
เลี้ยงมามันเคยเลี้ยงมาก่อนแล้วก็เลี้ยง
อ๋อคือเคยเลี้ยงมาแล้ว
เคยเลี้ยงมาหลายเที่ยวแล้ว
ครับ แล้วเลี้ยงเป็นจังไหนบัดนี้
เลี้ยงแล้วก็ขายเลี้ยงแล้วก็ขายขายแล้วก็ซื้อเลี้ยงใหม่
อ๋อเลี้ยงแล้วก็ขายขายแล้วก็ซื้อเลี้ยงใหม่นะครับ
แต่ว่าซื้อมาเลี้ยงเที่ยวนี่มันลงทุนหลายนี่
อ๋อ กับการเฮ็ดโรงเรือนเนาะ
ทั้งเฮ็ดโรงเรือนแต่ก่อนบ่ได้เฮ็ด
ครับ
เอาเข้าคอกหมูกว่าสิบ่ได้เฮ็ดโรงเรือน
อ๋อนะครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับเขามาเยี่ยมชมพ่อใหญ่ตองนะครับแล้วก็มาชมโรงเรือนงามๆของเพิ่นนะครับเพิ่นเฮ็ดโรงเรือนใส่มาตรฐานนะครับ งบสำหรับโรงเรือนนี่เฮ็ดเบิดจักบาทเนาะ
ที่ว่า201,000ซะ
201,000นะครับ
201,000 นี่จักสิอยู่ส่ำนี้หรือบ่มันก็บ่ทันแล้วเบิดซุอย่าง
ครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นกะ โรงเรือนเพิ่นนะครับเฮ็ดอย่างสวยงามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับกั้นห้องนี่เฮากั้นจังไหนเนาะ
อายุค่านี่แหละ
ขนาด อ๋อไม่ยุค่าเนาะขนาดเท่าไหร่เนาะ
เออ
กว้าง
โอ้ข้ามซ่องนี่บ่
แม่นครับกว้าง
ช่อง กว้างนี่3 เมตร
3 เมตร
ความยาวมันนี่4 เมตร
อ๋อ
ห้องตัวนี้นี่ห้องตัวไอ้รางอาหารอยู่นี่3 เมตร 50เท่าไหร่ก็4
ครับ
เมตรคือเก่า
อ๋อทั้งเบิดนี่จักห้องเนาะ
6 ห้อง
6 ห้อง
6 ห้องก็ใส่คนละเครื่องนี่มันก็สิได้12
เป็น12เนาะ
12
เป็น12นะครับสำหรับ เขาเลี้ยงงัวเลี้ยงแบบใดคือคอกใหญ่แห้งแท้เป็นงัวต้นน้ำบ่ครับ
หัวน้ำมาเลี้ยงเอาลูกมันน่ะนะ
อ๋อนะครับคือเลี้ยงเอามาเอาลูกนี่คือเป็นเลี้ยงต้นน้ำนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เลี้ยง บอกก็เลี้ยงตั้งแต่ต้นน้ำ
แม่นครับพ่อเขาเอิ้นเลี้ยงต้นน้ำนะครับแล้วก็งัว ที่เห็นอยู่ในคอกเพิ่นเนี่ยนะครับจะเป็น บามันเนาะพ่อเนาะ
<laughs> มันเป็นติดแน่ติดบาซินแน่เนาะ
ครับบามันแล้วก็ผสมบาซินแน่หน่อยนึงนะครับเพิ่นมักสไตล์แบบนี้นะครับเพิ่นว่า เดี๋ยวสิพ่อพาพ่อแม่พี่น้องสังเกตเบิ่งคอกเพิ่นนะครับ ครับด้านบนก็จะเป็นโครงสร้างเฮ็ดเป็นไม้นะครับ
เป็นไม้แปรรูป
ไม้แปรรูปนะครับเพิ่นว่า
จ้างเรือเม็ดละ32 บาท
อ๋อ จะเป็นเขาเอิ้นส่งหยังก็ครับนี่ส่งหยัง
ก็คือว่าส่งอย่างมันคือเทศมันเป็นราคาสองสั้น
แม่นครับราคาสองชั้นแบบนี้เขา
เป็นราคาสองสั้นมีมุมหน่อยทั้งเทิงนะ
ครับ มีหมวกหน่อยอยู่เทิงๆนะครับค่าสร้างนี่จักบาทเนาะ
ค่าสร้างว่าเดี๋ยวจ่าย
บ่ได้จ่ายนะครับบ่ได้เว้ากันแม่นบ่
มันทันได้ออก
บ่ได้เว้ากันนะครับแต่ว่าเฮ็ดแล้วแล้วนะครับโครงสร้างด้านบนนะครับนี่ เสานี่เป็นเสาไม้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เอาใหม่
เสาไม้ เสากลางนี่สูงเท่าไหร่เนาะพ่อโหบ่พ่อจำได้บ่
เสากลางนี่4 เมตร 4 เมตร 45
4 เมตร 45เนาะ
มันก็จะมีดังหน่อยอีก50 ตัวหน่อยมันอีก๋
อ อนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับดังหน่อยเพิ่นนี่
ดังกลางใส่เป็นอีก50
50 ดัง ครับดีดขึ้นไปอีก50นะครับแล้วด้านข้างนะครับเสาด้านข้างนี่เขาใส่เท่าใด
ด้านกลาง 3 เมตร
ด้านข้าง3 เมตร นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็ยังมีร่างอาหารเนาะ
ทางอาหาร
ร่างอาหารนี่ใส่จังไหนเนาะกว้างเท่าใดครับ
กว้างสิอยู่ประมาณ65 65
กว้าง65เนาะ บัดนี้ก็ ช่อง ด้านในเลยครับด้านในใส่เท่าใดเนาะประมาณ
ความสูงบ่
แม่นครับความสูงด้านใน
อีกสองก้อนสิประมาณ40
40กับสาบแน่เนาะ
กับสาบแน่
กับประมาณสักอยู่50ครับ
ได้อยู่ดอก50เครื่องใหม่ตัวนี้
50ครับมาในด้านนอกเลยครับ
ด้านนอกนี่ก็ ที่สิ60 65ไปหั่นแหละ
ครับด้านนอกนี่60 65นะครับ
พอยึด3ก่อน
พออีสามก่อน แล้วก็เพิ่นก็มีการใส่ไม้ยูคานะครับมากันนะครับเพื่อ ประหยัดต้นทุนเนาะ
ประหยัดไปหลายเติบอยู่
ครับประหยัดมาหลายเติบนะครับ
ลำละ30 บาท
ลำละ30 บาทนะครับ คุณพ่อต้องเพิ่นว่าตัดเอาเองพร้อมนะครับ
ก็ตัดเอาเอง
ครับผมสังเกตว่าพื้นนี่เฮาใส่ ปูซีเมนต์เนี่ย มันมีข้อดีจังไดครับ
พอดีมัน ก็มีทั้งดีทั้งเสียน่ะ
ครับ
บางคนว่ามันลื่น เล็บงัวบ่งาม
อืม
บางคนว่า
ครับ
แต่ว่า ในความคิดนี่ว่าถ้าเลี้ยงในพื้นดินนี่ มัน เขาออกปีละเทื่อเนาะ
ครับ
เอาออกปีละเทื่อคนสิมักเอาขี้งัวออก
อืม
ไปเรื่อยๆมันก็จูจนหอดท้องนั่นแหละว่าถ้าขุดออกมันก็เลิกไปเรื่อยมันคือสานี่บัดนี้
อ๋อ
บัดนี้จะหาดินมาใส่บัดนี้
ครับ ก็เลยตัดปัญหาหม้องนั้นออก
ตัดปัญหาเลยว่าเอาลาดซีเมนต์ไปเลย
ครับ
เบิดเกือบ30,000นี่
อืม ก็คือ
คือถ้ามื้อใดเฮาว่าง
ครับ
เฮาบ่ได้ไปไสบ่ได้เฮ็ดหยังนี่ มาเก็บเอาได้ขี้มันนี่
อ๋อสามารถเก็บขี้เก็บหยังได้นะครับ
เก็บขี้ได้
แต่ว่าพื้นมันก็ยังคือเก่า
เออยังคือเก่า
บ่มีทรุด
บ่มีสุด
ครับแล้วก็ น้ำก็บ่ขังเนาะ
บ่แล้วบ่แซะบ่หยังแล้ว
บ่ชื้นบ่แฉะนะครับอันนี้คือข้อดีของการ เทพื้นโดยซีเมนต์นะครับของ
แต่ก็คิดว่ามันสิบ่ลื่นดอกเพราะว่าเราก็ใส่เฟืองใส่หยัง
ครับ
เพราะว่า ขี้มันก็บ่ว่าสิกวาดออกเบิดมันก็สิมีติดมีหยังอยู่ในพื้นมานำ
อืม คือ แก้ปัญหาโดยการเอาเฟืองมาใส่เนาะป้องกันการลื่นนะครับแล้วก็
เฟืองมาใส่
บ่ได้เก็บขี้เหมิดนะครับยังมันยัง
มันก็มีนี่ก็เฟือง
มีขี้อยู่
มันเหี่ยมันหยังจั่งซี้แหล้วมันก็อยู่จั่งซี้แหล้ว
ครับ ครับอยากให้คุณพ่อต้องฟังหยังถึงเกษตรกรผู้เพิ่นคืออยากเลี้ยงอยากหยังนี่ครับ
ถ้าอยากเลี้ยงก็มีความพร้อมแหน่หนึ่งมีที่ปลูกหญ้าปลูกหยังแหน่เราก็บ่ได้ใช้หัวอาหารเบิดทุกบาท
อืม แหล่งอาหารเนาะต้องมี
ก็คือหน้านี้ครับ หน้าแล้งนี่ถ้าคอกเขาอยู่ ทุ่งนาว่าง่ายๆเนาะอยู่ทุ่งนานี่เขาก็ออกผูกไร่นาเขาก็บ่ได้ซื้อ
ครับ อืมแม่นครับ
แต่ม่วนนี่มันเอาไปบ่ได้เด้อ
ครับ คันสิเลี้ยงแบบนี้เนาะเลี้ยงแบบยืนโล่งแบบนี้ครับเราก็ต้องมีเตรียมแปลงหญ้า
เราเลี้ยงแบบนี้เอาไปบ่ได้ ก็อยู่แต่ในร่ม
ครับ
ยามมื้อเช้าก็ตัดหญ้ามา เข้าเครื่อง
ครับ
เข้าเครื่องหรือมื้ออื่นก็สิย้ายมานี่แล้วเครื่อง
ครับ
ได้เฮ็ดคอกแล้ว
อ๋อ เฮ็ดของแล้วเพิ่นสิย้ายเครื่องมานี่นะครับ
ซึ่งย้ายงัวเข้ามาพร้อม
ครับ
ให้มันแล้วเป็นทางการว่าแล้วดอกยังด้านหน้านี่คอกมันสิงบประมาณมันก็สิบานไปอีกอยู่นี่ นี่
อ๋อ ครับ นี่นะครับพอต้องแล้วก็เน้นแป้งหญ้าอาหารนะครับเป็นสิ่งสำคัญ
โอ้ใช่แล้วเบิ่งนะพุ่น
ครับ
แปลงหญ้าให้
แป้งหญ้าเพิ่นก็มีนะครับเดี๋ยวผมสิ
นี่ทั้งน้องด้าน
ครับครับปลูกหลายบ่ครับพ่อ
หลายเติบอยู่เด้
ประมาณจักไร่เนาะ
มันก็ไล่บ่ถึง2ไร่2ไร่นี่มั้ง 2ไร่น่ะอยู่พุ่นมันก็กว้างเติบอยู่
ประมาณ2 ไร่เนาะ ครับ
ที่อยู่พุ่น
ประมาณ2ไร่นะครับ
กับอยู่นี่นำนี่ 2ไร่ได้อยู่ดอก
แล้วก็เพิ่นก็ยังมีการอัดเฟืองอีกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นอัดเฟืองไว้อีกนะครับ
ปีนี้ว่าสิอัดจัก ยามบ่ได้ก็ได้เกือบพันพุ่นละ
ครับ เอาประมาณนั้นเลย
ประมาณคิดว่าจังสิซื้ออีกอยู่งัวนั่น
อ๋อ เป้าหมายจักโตครับคิดว่า
เป้าหมายว่าสิได้10แม่
เอา10แม่เลย
เอา10แม่
ครับ
จักสิได้ถึง10อยู่บ่บ่ทันรู้
ครับ ครับ คันเพิ่นมีความเคลื่อนไหวจังไดนะครับก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมคุณพ่อตองอีกเทื่อนึงนะครับ คันพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากมาเยี่ยมมายามมาชม เบิ่งของงามๆนี่มาได้บ่นี่
มาได้เลย
มาได้อยู่บ้านไหนก็บอกไหมเบิ่ง
หนองหินหมู่ 5
ครับ ครับ
โนนกลาง
สำโรงเนาะ
สำโรง
ไปบ่ถึกมาบ่ถึกมีเบอร์ติดต่อบ่ โทรมาสอบถามงัวเป็นจังไดแหน่
มี
ครับ เอาบอกเลยบอกเลย ครับ
089 627 2054
ครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณพ่อต้องนะครับมาให้ ความรู้นะครับเกี่ยวกับการเฮ็ดคอกงัวนะครับการเลี้ยงงัวนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ
ครับจากที่เฮาได้ชมคลิปไปแล้วนะครับก็จะได้เห็นว่านะครับคอกงัวของคุณพ่อต้องนี่นะครับมันก็ได้มีการ เทพื้นโดยซีเมนต์นะครับแล้วก็มีการยกพื้นสูงนะครับซึ่งป้องกันการเกิดน้ำท่วมเกิดป้องกันการเกิดความชื้นความแฉะนะครับเพราะว่าความชื้นความแฉะตัวนี้นะครับมันจะเฮ็ดให้ งัวนะครับสามารถป่วยเป็นโรคหรือว่าติดเชื้อได้นะครับแล้วก็ การกันคอกของเพิ่นนะครับเพิ่นก็กันค่อนข้างที่จะ เป็นห้องกว้างนะครับเฮ็ดให้งัว อยู่อย่างสบายนะครับแล้วก็ ลดการเกิดความเครียดของงัวได้นะครับคันพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับอยากมาเยี่ยมมาชมนะครับอยากมาเบิ่งงัวเพิ่นนะครับก็สามารถมาได้นะครับตามที่อยู่ที่เพิ่นให้ไว้นะครับมื้อนี้นะครับผมบาลูซีเกตก็ขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับสวัสดีครับ